ตอนเด็กๆเราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคือโรคอะไรพอมันเกิดกับคนใกล้ๆตัวเราอะไรเงี้ยคือเราก็ไปศึกษาไปทำความรู้จักมันอย่างดีสำหรับผมมันไม่ได้ไกลตัวผมครับ ผมว่าเรื่องแบบนี้มันเหมือนมันมาอย่างไม่คาดคิดนะครับเราก็ไม่รู้ว่ามันอายุเท่าไหร่หรืออะไรมีบางคนก็จะไม่มีโอกาสเป็นเลยบางคนก็อาจจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยมันเหมือนเครื่องป้องกันมากกว่าถ้าเราแบบมีเงินเหลือเก็บไว้แล้วก็เอา มาซื้อประกันตรงนี้อย่างน้อยแล้วก็อุ่นใจมากขึ้นแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้น อันเนี้ยตอนเด็กๆเราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคือโรคอะไรรายละเอียดเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่พอมันเกิดกับคนใกล้ๆตัวเราอะไรเงี้ยคือเราก็ไปศึกษาไปทำความรู้จักมันอย่างดีว่าแบบมันคืออะไรมีที่มายังไงต้องทำตัวยังไงอะไรเงี้ยคือตอนนี้มันใกล้ตัวผมมากแหละแต่ว่าก่อนหน้านั้นเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับคนรอบข้างเราอะไรเงี้ยครับมันก็สำหรับผมมันไม่ได้ไกลตัวผมครับ สำหรับตัว TISCO Zero Cancer ผมว่าค่าเบี้ยประกันมันไม่สูงนะครับ
ไม่สูงนะครับ
มันอยู่ที่ประมาณ หลักพันต่อปีนะครับเฉลี่ยเป็น80 บาท ใช่ไหมครับก็นั่นแหละครับผมว่ามันขึ้นอยู่กับการจัดสรรด้วยอะไรเงี้ยแต่ผมว่าก็ถ้าใครสบายใจสะดวกใจที่จะซื้อผมว่าก็ควรมีไว้มันจะได้อุ่นใจครับ